เนื่องในโอกาสที่ พรุ่งนี้นะครับวันที่1กันยาเป็นวันครบรอบ การจากไป ของ คุณสืบ นาคะเสถียร นะครับ วีรบุรุษของกรมป่าไม้ นักอนุรักษ์ ที่ ท่านอุทิศทั้งร่างกายทั้งวิญญาณให้ กับผืนป่าของประเทศไทยนะครับ ให้ชนรุ่นหลังของพวกเราได้ช่วยกันอนุรักษ์ต่อไปนะครับ ก็จะขอร้องเพลง เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับ ชื่อเพลงสืบทอดเจตนานะครับของน้าแอ๊ดคาราบาว เชิญครับ
ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกาย จากป่าไปด้วยดวงใจ กังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชน จะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขา เจ้าย่างยำไป ลัดเลาะสุมทุมภูมิไม้ ตะเวนไพรให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกสารสัตว์ในป่าลกชักทั้งห้วยลำคลอง ขาแข็งเหมือนดังขาน่องสองขาเจ้าย่ำนำความร่มเย็น สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง แล้ววันที่1 กันยา ในลาวป่าเสียงปืนกึกก้อง ญาติมิตรล้วนน้ำตานอง จากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คุณที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไป นี้ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า